ช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักเอาโร Channel วิสุภาพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาที่บ้านของยายรวยคนฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาตามโค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้นะครับผมผลฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยก็ออกแล้วนะท่านผู้ชมครับวันนั้นเรามาตามยายรวยแล้วนะครับก็ได้เล่าให้ FC ฟังว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลง เราจะได้เดินทางมาหายายรวยอีกก็แสดงว่าต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนผมถึงได้มานะท่านผู้ชมวันนี้นะครับวันนี้15กันยายนนะครับผมตรงกับวันเกิดของผมด้วยนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับผมทุกๆคำอวยพรของ FC ด้วยนะครับผมที่ อวยพรวันเกิดให้ผมนะครับก็ขอให้สิ่งดีๆกลับไปหา FC ทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็เรื่องของโชคลาภนะครับท่านผู้ชมครับความฝันของยายรวยนี้ถือว่าฝันแม่นแต่ยังแปลไม่ถูกแล้วก็ตั้งแต่เราได้ไปหาเจ้าปู่มารู้สึกว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาเยอะแยะเลย นะครับท่านผู้ชมครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับยายรวยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับขอให้งวดนี้ขอให้เข้าขอให้ปังนะครับผมโค้งสุดท้ายเราต้องได้ทีเด็ดแน่นอนนะครับผมขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับผมไปที่ไหน FC ให้ กำลังใจทุกๆสถานที่แล้วก็ไปด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราวันนี้เราไปตามยายรวยโค้งสุดท้ายด้วยกันนะท่านผู้ชมครับผมใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผมไปพร้อมๆกันครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมยายรวยคนฝันแม่นนะครับผมตามสัญญานะท่านผู้ชมนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ จ้า คือเก่าจ้ะ
แม่น คนเก่าคนเดิม
แม่นจ้ะ ฝันแล้วก็แปลซอยกัน
ครับ
<laughs>
ก็มีโอกาสได้มาตามยายรวยนะครับผมงวดนี้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3นะครับผมเพราะว่าเคยได้บอก
จ้า จ้า
FC ไปแล้วว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมถ้ามีความฝันเพิ่มเขาจะได้เข้ามาอีกนะครับผมก็แสดงว่ายายรวยต้องมีความฝันดีแน่นอนนะครับที่ผ่านมายายรวยฝันมายังก่อนเดี๋ยวปล่อยเลขตรงนี้ไป
จ้า ที่ผ่านมานั่น
ย้านหลง ย้านลืม
ยันหลงเตือนความจำ
จ้า
FC ครับผมจำได้ว่าผมเชื่อว่ายายรวยต้องจำได้
<laughs> แม่นจ้ะเพราะว่าเทื่อที่แรกนั่นยายรวยก็ฝันเนาะ
ครับ
อันนี้ฝันว่าพ่อใหญ่จ้ำ
อืม
อันนี้ผู้เพิ่นพาเลี้ยงเจ้าปู่
ครับ
เพิ่นมาเอิ้นว่าอันนี้เขาสิมาเฉลิมฉลอง นายหลวงรัชกาลที่10อยู่ตำบลตะเฮาให้ยายรวยเนี่ยแต่งตัวงามๆ
อืม ครับ
สิไปต้อนรับอายุ72ปี
อืม อืม
บัดยายรวยก็เถียงกันกับลาวว่าลาวบ่แม่น72ลาว74เนาะนี่
อืม
อันพ่อใหญ่จ้ำว่า72บัดว่า74จักแล้วเราบอกว่า72ก็สิ72ตัวเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
บัดยายรวยก็เลยให้ FC นั่น72 73 74 บัดยายรวยกำลังนั่งเว้าจั่งซี้ก็มีอันนี้เทวดาน้อย
ครับ อืม
มากระซิบข้างหูว่าเอาหาใส่
เทวดาเนาะ
บัดยายรวยก็เลยได้เอาหาใส่หาจังเป็น 57
อืม
572
ในมื้อนั้นเนาะ
72จ้ะ
ที่ว่ามากระซิบข้างหูเลยเนาะ
จ้า
อืม
บัดต่อมาอีกเทื่อที่สอง
ครับ
ยายรวยนั่นฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งน่ะมาฮ้องบอกยายรวยว่า
อืม
อันนี้ข้าวมึงหมดบ่ อุ้ยเพิ่นฮู้ได้จังไดว่าเขาผู้ขาหมดในความฝันว่า
อืม
เขาก็หมดอีหลี
อืม ครับ
อันสิมีคนเอาเขามาให้เด้อนางทาอยู่นี่ละเพิ่นว่า
อืม
ไผน้อสิเอาเขามาให้ในฝันน่ะว่ายายรวยก็นั่งท่าโดนเติบ
อืม ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งสูกรถสูกมาหนองคอน
อืม
สูกรถสูกมาในรถสูกน่ะมีเขาอยู่3ศอก
อ๋อ
ในความฝันนั่นยายรวยคิดว่าสาธุเด้อให้มีข้าวเจ้าแน่เด้อ
อืม
เพราะว่ายายรวยน่ะมีแต่ข้าวเหนียวที่เพิ่นเอาให้ก่อนน่ะมีข้าวเหนียว
อืม ครับ
อยากได้ข้าวเจ้าพอได้ต้มให้หลาน
อืม
พอตั้งแต่เพิ่นมาฮอดเพราะว่าพี่ น้องคิดฮอดพี่
อืม
น้องว่าสิเอาข้าวมาให้3ศอบ
อืม
เจ้า2เหนียว1นี่คือคำบอกของเพิ่น
ก็เลยได้เป็นตัวเลขตัวนั้นเลย
จ้าเจ้า2เหนียว1ก็เลยเว้ากับอันวิว่าเจ้า2เหนียว1ก็เลยว่าแป้ได้เป็น721เนาะเจ้าเจ้า7 2ศอบ1 721ยายรวยก็เลยเพิ่มสีแดง
เออ เจ้าสอง
เริ่มสี
เข้าไป
เจ้าสอง
แดงครับ
เหนียว
เหนียวหนึ่ง
1บัดยายรวยก็เลยเพิ่มเป็น573เพราะว่าเจ้ามันเข้า3ศอบเนาะ
อืม
อืม
เข้า3ศอบก็เลยหาใส่
ครับ
ว่าให้หา
อืม
อืม
เอาให้ น้องเอาเขามาให้
อืม
ครับ
3กระสอบยายรวยก็คิดว่ามันสิมี3นะ
อืมต้องย้านมัน
อืม
มันก็มีข้าวเจ้านำก็เลยเดาเอาว่าให้หาเจ้า7
ติดสาม
3ศอบ
อืม
ก็เลยเป็นตัวนี้จ้ะ
อืม
บัดอายุผู้เพิ่นเอามาให้ก็คือ49แม่นบ่
ก็เลยเป็นตัวนี้
อายุผู้เพิ่นเอามาให้ก็49ปีบัดเลข6ก็ใกล้เป็นเลข9เลข9เป็นเลข6 ตัวนี้ก็
เออ
ก็เลยขอดไว้ให้เลย
ว่า วันเกิดของนายหลวงนี่ก็ว่าเพิ่นเอาเขามาให้บ้านเลขที่
อืม อืม
อืม
89จำได้แม่นยำจ้ะ <laughs>
<laughs> คือบ่ได้แต่ง ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย
บ่จำได้เลย
เออ
เราแบบ
อืม
มันในฝันเนาะจำได้
ถ้าเราฝันเนาะ
แม่น
ก็จำได้
ผู้ FC แล้วก็สิผู้เราเคยเบิ่งแล้วก็สิว่าอุ้ยเราจำได้อีหลี
เออ
แม่นแฟน
จำได้นี่แคท 1แคท 2
ถ้าเราแต่งเอาเราอาจจะหลงเดะ
แม่น
หลงละเนาะหลงคำเว้าว่าเฮาแต่งไว้แล้วเฮาสิเอาตัวใดมาใส่แม่นบ่ล่ะ
แต่งเลย <laughs> ตอนนี้ก็คือยายรวยจำได้เบิด
ตัวนี้ก็คือความฝันจ้ะ
ครับเป็นเพื่อน
นี่ตอนยายรวยนั่งเว้าอยู่เพราะว่าเอาหาใส่บัดพอดี
เป็นพรสวรรค์
FC ว่าเลข3โตเด้
อืม
อืม
ที่แรกเฮาให้7 72เนาะ73 74บัด
ครับ
ว่าเอาหาใส่บัดพอดีมันก็เข้าเพื่อนบ้านมาอยู่เนาะ
อืม
อืม
73กับ57แต่ตรงนั้นมา
ก็คือเลขมันบ่ได้หลายตัวเดะ
อืม
จ้ะ
มันอยู่ในวงเดียวกันเลยนะ
จ้ะ
วงก็วงเดียวกันนะ
คันเพิ่นสิไล่ก็71 72 73 74นี่ล่ะอะ
แม่นจ้ะ
อืม
อืม
75พร้อมเอ้า <laughs> ฮอด75
แม่นฮอด75
71 72 73 74 75
73 74 75แม่น
แล้วก็มีอายุผู้เพิ่นเอามาให้นี่ก็บ่แน่เดะ
จ้ะ
49 ปี
49 ปีผู้เพิ่นเอาเขามาเพอเพิ่นอยู่กับเขาเนาะ
49ปี
อืม
อืม
เพิ่นอยู่อันอยู่นำเขาน่ะ
อยู่นำเขาอาจสิเข้า
แต่ว่าก็ให้ FC แบบว่าฟังความฝันยายรวยแล้วก็จับเอาก็ได้คันบ่อยากเอา
ฟังความฝันแม่จับเอาแม่นจับเอาจ้ะ
อืม
ยายรวยก็ว่าให้อันนี้ให้ฟังความฝันยายรวยแล้วก็จับเอา เพราะว่าตัวนี้พ่อใหญ่จำเราอันมาส่วน
อืม
ไปงานเฉลิมฉลอง
อืม
อืม
พ่อใหญ่จำนะแล้วก็อายุ63ปี63กับ73แม่นบ่
อืม
งวดนั้นแล้วก็มาส่วนอีก
ฝันเห็นพ่อใหญ่ฝันเห็นพ่อใหญ่จ้ำอีกแล้วเดะ
แม่น
ฝันในพระเจ้ายามใดยามนั้นเอาโลด
เออย้าน
เออ
เนาะ
เมื่อเราสิบอกว่าเราสิปล่อยลูกเผิงลูกเทียนแล้วมาหาตาเฮานะเจ้าปู่นั่น
เออเออ
ปล่อย
อืม
มาพาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สิเป็นโศกบ่จังซี่นะ
อืม
คือความหมายของยายรวยคิดว่า
ครับ
เราจังให้ลูกน้องว่าง่ายๆว่าเพิ่นมีลูกน้อง
อืม
อืม
มีลูกน้องคืออันแม่ทัพภาคที่2ล่ะเพิ่นมี
อืม
รองบัญชาการเนาะเออ
อืม
อืม
รอคำสั่งออกมา
รอคำสั่งว่าให้ออกมาหา มีแม่น
เพราะว่าสองงวดเนาะที่ว่าฝันเห็นพ่อใหญ่จ้ำ
แม่นนี่งวดที่2
งวดที่สองแล้วนะครับ
แม่นบ่
แม่น
งวด65
งวด65กับ 63
ตอนนั้นทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แม่นงวดนั้นฝันว่าเห็นฮอดครอบครัวเราเลยแม่ยายจำเมียเราก็เป็นแม่ยายจำผัวเราก็เป็นพ่อใหญ่จำฝันเห็นเมียเราว่าให้ยายรวยเอาข้าวมา
อื ม
ออก 65น่ะมาให้พี่ให้น้องกินนั่นเห็นบ่เพิ่นว่า
อืม อืม
อืม
มาให้พี่ให้น้องกินยายรวยก็เอาไปมาบัดพอดีได้ยินเสียงพ่อใหญ่จำนี่แล้วเอิ้นว่ารวยเอ้ย ออกมานี่แน่บัดยายรวยย่างออกไป บัดไปเห็นปู่ศิลา
อืม
นั่งอยู่กับหลาน
อืม
อืม
ยายรวยก็เลยก้มกราบแล้วก็บอกว่าหลวงปู่ศิลาน่ะสิมารับเด้อ
อืม
มารับไปกาฬสินธุ์สิไปบ่ไปเคลียร์
อืม
บัดวีจังได้ถามยายรวยว่ายายรวยได้ไปบนอีหยังไว้บ่อยู่กาฬสินธุ์ก็บ่เคยนะเนาะ เคลียร์เทื่อนี้คือสิแล้วเราอะ
อืม
ก็เลยรับปากว่าไปอยู่ บัดก็ได้ไปก้มกราบปู่ศิลามันรถเรามารับนั่น885
อืม
อืม
รถปู่ศิลากาฬสินธุ์น่ะ
อืม
บัดพอตั้งแต่เลขออกแล้วออกหยังยายรวยก็คิดฮอดว่าปู่ศิลาก็คือรูปปั้นเนาะ
อ่า
เป็นศิลาจารึกอะนะคือความหมายว่าบอกใบ้ให้
ครับ
อืม
เฮาคิดออก บัดจังได้ เพิ่นก็จังได้อันให้ไปแก้บัดเจ้าค่อยมาฝันอีก
อืม
ฝันว่าให้เฮาไปเจ้าปู่
อืม
อืม
มาบอกว่าให้ไปเฮ็ดใหม่
อืม
เฮ็ดขันใหม่เฮ็ด12ข้อง 14บัดก็จังส่วนให้ไปให้เพิ่นก็บอกว่าให้วีกับบ่าวศักดิ์นี่ไปน่ะ
อืม
ให้เฮาไปเฮ็ดขันใหม่
อืม
มันจังค่อยได้ไปนำกันน่ะ เพิ่นก็สิให้อยู่มันยังขัดอยู่นะ
ยังขาดอยู่เนาะตอน
ตัวนี้ก็ฝันว่าเรามาเอิ้นนี่ล่ะว่าให้ไป
บัดหลังจากหั้นก็คือหลังจากที่เราไปเจ้าปู่แล้ว
แม่น
ไปบอกเพิ่นแล้วนี่ ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าฝันแล้วมันมีความ
มีความรู้สึกแม่นชัดเจนขึ้นกว่าเก่า
ชัดเจนกว่า อืม
ที่แรกนั่นฝันอยู่หั้งคุ้มๆเครือๆน่ะ
อืม
อืม
ครับ
ฝันอยู่ขนาดอันมื้อเรามาบอกเราก็ยังสิให้โชคอยู่แต่หั้งเอาบ่ถึง
จ้ะ
บ้านเลขที่เรา65ผัวเราก็63ลืมหอถามอายุเราค่ะไปพางอันพี่ชายเราเสียชีวิตเนาะ
อืม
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 ก็ว่า67ก็เลยบ่ได้67
ครับ
นี่ล่ะยายรวยความฝันยายรวย
อ่ะ ก็คือเดี๋ยวมื้อนี้เราก็มาตามโค้งสุดท้ายเนาะนะครับที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือย้อนหลังให้
แม่นจ้ะ
FC ได้รับชม
แม่นจ้ะ
มันเป็นเรื่องเป็นราวมาเลย
จ้ะ
เป็นคนที่แบบว่าเพิ่นอดีตชาติของเพิ่นไหลมาเรื่อยๆจนว่ามันเข้าความฝันเท่าซุมื้อนี้
จ้าแม่นจนมาเข้าความฝันเท่าซุมื้อนี้ก็ยังเลาก็ยังรับรู้รับทราบ
นะครับ ก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีเรื่องของโชคลาภนะครับ
จ้า แม่นจ้ะ
แล้วมามื้อนี้ตรงกับวันพระพอดีเลยนี่ยายรวยมีความฝันอิหยังบ่ครับผมโค้งสุดท้าย
จ้ายายรวยมีความฝันอยู่จ้ะ
แต่ว่าอิหยังน้อยๆนั่งๆ
บัด โอ้ อันนี้ ก่อนสิฝันเนาะอัน
ครับก่อนสิฝัน
ยายรวยก็เลยสิให้ FC เบิ่ง
ตัวนี้
นี่
เพิ่นคืออิหยังครับนี่
เป็นอิหยังเป็นเหล็กไหลบ่
อันเหล็กไหลเทวดาเนาะจ้ะ
นี่เป็นเหล็กไหลนี่คือเหล็กไหล
อ๋อที่ยายรวยบอกว่าเพิ่นมากระซิบนี่บ่
เนี่ยที่เพิ่นมากระซิบข้างหูนี่จ้ะ
เออ
เดี๋ยวๆเอาตั้งขึ้นคือเก่าเมื่อกี้
จ้ะจ้ะ
อ๋อนี่บ่
เป็นเหล็กไหล
เป็นเหล็กไหลเพิ่นมาคู่กันกับตัวนี้
เป็นเหล็กไหลเลยบ่นี่
เออ
เพิ่นเอาให้พระอาจารย์ให้เพิ่นมากระซิบ
อ๋อ เหล็กไหลเทวดาน้อย
เหล็กไหลเทวดาน้อย
เพิ่นหลวงพ่อเราบอกว่าเป็นเหล็กไหลเทวดาน้อย
อืม
เทวดาน้อยให้ขอเพิ่นเพิ่นล่องหนหายหนหาย หายตัวหายกาได้ไปหาโศกหาลาภมาให้เฮานะ
เรื่องเกี่ยวกับกระซิบนี่
อืม
เพิ่นได้ออกมากระซิบดูบ่ยายรวยหรือว่ากำลังออกมาแสดงว่าเพิ่นกำลังเปิดแม่นบ่
บ่ กำลังออกมาวัง แม่น
อืม
เพิ่นอยู่นำยายรวยมาได้3 ปีแล้วได้
แต่ว่าบ่มี
ครับ
บ่มีปฏิกิริยา
เออ
อืม
กำลัง
เพราะว่าล่าสุดน่ะหลวงพ่อเรามาเฮือนที่เราให้ฟังเรากำไรมาให้
เออ
แบบคล้ายๆเรามาเยื่อนของของเราที่เอาให้ตาเฮานะ
เพราะว่าบ่ได้ยินยายรวยเว้าเรื่องตัวนี้เนาะ
อืม
จ้ะ
แม่น
จั่งซี้ก็สิว่าเอ้าแต่กี้คือจั่ง
แสดงว่าเพิ่นกำลังมา
แม่นจ้ะ
แสดงว่าเพิ่นกำลัง
แม่นจ้ะนี่คือเหล็กไหลเนาะ
นะครับ เหล็กไหลเทวดาน้อยนะครับ
บัดตัวนี้ก็คือ ยายรวยนั่น ไปหาหลวง พ่อเหล็กไหล
อืม
เราพาไป
อืม
อันนี้ เขาพนมดงรัก
อืม
เฮ็ดอิหยัง
ไปหม่องเกิดของ ตำนานของยายรวย เสือศาสตร์แต่เก่ายายรวยเกิดอยู่เขาพนมดงรักมันสิ มีปราสาทเก่าอยู่หั่น
อืม
ปราสาทเก่า
ปราสาทเก่าปราสาทเมืองเก่าตั้งแต่อันสมัยอันรัชกาลที่7
อืม
เล่าบอกว่าตัวนี้คือพญามือเหล็ก
อืม
มันเป็นอิหยัง
มันเป็นต้นไม้อยู่รอลำธารอยู่เขาอันนี้ เพิ่นเอิ่นว่าเขาตะเบตะไบ
อืม
อยู่
อืม
พอแต่ทางเขาไปว่าเขาพนมดงรักแล้วข้าพาเขาไปบนภูเขาเล่ากาไปพาไปเบิง พระราชวังสมัยโบราณ
อืม
ตั้งแต่รัชกาลที่7เพิ่นมาตั้งเมืองอยู่ไกลลำธาร
อืม
อืม
เริ่มเล่าเลยได้บัด FC เอ้ยบัดบ่ทันได้เข้าฝันได้บัดนี้
เริ่มสิไหลแล้ว
เริ่มสิไหลแล้วบัดนี้
<laughs>
เราพาไปเบิงตำนานมองเหลือเก้าอี้อันเดียวเก้าอี้พระราชาน่ะมันเป็นเมืองโบราณแต่เก่า
เออ เออ มันเป็นของเก่าเลยบ่
อืม
เป็นของเก่าเลย บัด ก็ยายรวยสิได้ไปเราสิได้พาไปเพราะยายรวยนั่น หนีมาจากเมืองนั่นขนคิงยายรวยลูก
อืม
หนีมาจากเมืองนั่นคือความหมายว่าหนีพ่อหนีแม่มาแหมมา
อืม
อืม
นำท้าวแสนคำหรือมานำไผก็บ่ฮู้
อืม
อืม
สิไปขอขมาเพิ่นแหม
อืม
อืม
บัดเราก็เลยพาไปเอานี่ พญามือเหล็กนี่ป้องกันภูตผีปีศาจ
ตัวนี้เอามาได้โดนแล้วบ่
เอามาได้โดนแล้วแต่ยายรวยบ่ได้ให้เบิ่งจักเทื่อยายรวยเอามาหลายหลายเอามาแบ่งพี่น้องแต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่าเป็นของที่เขาคือสิเอาถิ่มหมด
เป็นครั้งแรกเลย
เออ
อืม
กรีกออกหมู่เฮากรีกออกสิเป็นมือเลยนะมันเป็นต้นไม้มีชีวิต
เออ
นี่
อืมครับ
พญามือเหล็ก
อะไร พญามือเหล็ก
บ้านนี้ยายรวยนั่นก็เราบอกว่าให้ไปถอนคำสาป
อืม
คำสาปแซงแบบว่ามันอยู่ในอดีตศาสตร์แต่เฮาแต่เก่ามันสิคาใจน่ะแหมคือ
อืม
อืม
เฮากลับมาเกิดชาตินี้แล้วบัด พากันไปพอตั้งแต่เราไปฮอดเราก็บอกเราไปฮอดพระอาจารย์เหล็กไหลเราก็นั่งมองโขดหินบักใหญ่มองแล้วว่าหมองนี้เราเคยเป็นที่นั่งของพ่อ
อืม
คือยายรวยเป็นลูกลาวนะ
ครับ
ลองตั้งจิตอธิษฐานดูซิ ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นยายรวยไห้ขึ้นบักอย่างใหญ่
อืม
อืม
มีแนวมาเสือบยายรวยไห้บักอย่างในคำแรกที่ยายรวยบอกว่าลูกขอโทษ
อืม
อืม
ลูกขอโทษลูกผิดไปแล้วลูกคือมีความผิดใช่ไหม
อืม
ต่อไปลูกก็สิ
อืม
คือเหมือน
มาขอขมา
คือเหมือนเราไปเฮ็ดอิหยังไว้แม่นบ่แต่ก็ถูกสาปมาแม่นบ่
ไปเฮ็ด แม่นถูกสาปมา
เออ
คือว่าชีวิตยายรวยมันลำบากแฮงนะเรา
อืม
อืม
พาไปขอขมา
อืม
มันจังค่อยดีมาแน่
ก็คายออก
อืม
คายออกไปขอขมาที่ถ้าเฮาเคยเฮ็ด
แต่เราก็บ่รู้เนาะเกิดตั้งแต่ชาตินั้นจนฮอดชาตินี้เนาะ
แน่ๆ เกิดชาตินี้บัดมันก็จังได้เป็นตำนานมานี่แหม
เออว่าอดีตชาติ
อืม
ก็จังนำมา
อืม
แบบว่าเรานำหายายรวยมาหลายภพหลายชาติแล้วคือเพิ่นจองมาอดีตชาติเฮาจังได้มาพ้อกันอยู่บ้านยางนี่
อืม
อื
แม่น
ม
บ้านยางจังได้มาได้ของลาวนี่
กว่าสิได้มาพ้อ
อืม
พ้อกัน
กันนี่ก็คือว่ามันมีเวลาของเพิ่นที่ต้องเฮ็ดให้เราพ้อกัน
เราบอกว่าเมื่อถึงเวลากะสิมาพ้อกันเองเราว่า
เออ
อืม
เมื่อถึงวัน
อืม
ถึงเวลา
ครับ
เราสิกลับละใด
อยู่ไกลปานใดก็มาฮอด
แม่น
มาหากันจนได้
เราธุดงค์เราว่าเราไปอัน ถ้ำเขาควายอยู่แถวอัน ประเทศลาวเราไปจำศีลอยู่ในถ้ำ7
อืม
ปี 7 เดือนบ่ได้กินข้าว
ครับ
อืม
ก็เลยว่า เรากินผลไม้เราบ่เรากินผลไม้นำพวกอันเวลา นงหนูปูปีไปกินต้นใดเราก็ไปฉันต้นนั้นนะมันจัง
อืม
บ่มีพิษจังซี่นะเราเล่าสู่ฟัง
ถ้านกบ่ตายก็คนก็บ่ตาย
แม่น แม่นจ้ะหนวดเข้าลงล่างเล็บเลิบนี่ยาวเบิดเราว่า
อืม
แม่น
ก็ส่ำฤาษีพู้นแหล้วเนาะ
ซ้ำฤาษีจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าความฝันเราเนาะ
อ้าวข่าวความฝันเนาะจ้ะยายรวยเริ่มไหลแล้วบัดเราความ
<laughs> เริ่มเลย
อันนี้เว้าเรื่องอดีตศาสตร์ก็เลยขึ้น
อืม
ครับ
อันเล่าสู่ FC ฟังว่ามันแม่นอีหลีบ่ตัวนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
คนเราคนคือกัน
ครับผม
จ้ะ
บ่คือกันนี่ล่ะเขาว่า
แม่นจ้ะ
<laughs>
บัดยายรวยนี่ก็ฝันอยู่จ้ะ
ครับผม
ยายรวยนั่นฝันว่า อันนี้ ยายรวยนั่นไปไสดอกก็บ่ฮู้ในความฝันน่ะไปพ้อถ้ำถ้ำหนึ่ง
อืม อืม
ถ้ำตัวนี้มันคือเคยยายรวยเคยมาแท้น้อยายรวยว่า
อืม
เคยมาอยู่ ถ้ำตัวนี้เคยมาเหมือนไปปฏิบัติพัดถากอันอิหยังสักอย่างหนึ่งน่ะ
อืม
บัดยายรวยก็เข้าไป เขาไปในถ้ำในความฝันว่าไปคนเดียวบัดยายรวยแนมเบิ่งเจ้าของมันใส่ชุดขาว ใส่ชุดสีขาวนะเหมือนกำลังจำศีลน่ะแหม
อืม โอ้ยเมื่อคืนวันพระพอดีเด้อ
เหมือนยายรวยน่ะใส่ชุดขาวบัดยายรวยก็เข้าไปในถ้ำยายรวยก็ไปแนมรอบๆเหมือนมีคนอาศัยแต่บ่เห็นไผเห็นพระพุทธรูปรูปปั้นน่ะองค์หนึ่ง
อืม
บัดยายรวยก็เลยว่ายายรวยเลยล่วงล้ำเข้ามาในถ้ำตัวนี้แล้วยายรวยก็เลยก้มลงกราบ3เทื่อ บัดแสงเพิ่นนั่นออกมาจากในหน้าผาก
อืม
พระพุทธรูปแหม
อืม
อืม
เป็นรูปปั้นน่ะ
ครับ
บัดยายรวยก็เลยแนมเบิ่ง ยายรวยก็เลยเห็นเลข
ในหน้าผาก
อืม
ในหน้าผาก
อืม
อยู่ในหน้าผากลาวน่ะ
เป็นตัวเลข
ยายรวยก็เลยว่าอุ้ย ยายรวยก็เลยว่า875
อ้าว
875
มันก็ตรงกับเลขที่ว่า นี่ยังมีอยู่เดะนี่
875
75ยายรวย
75มี
นี่ดิ
57
เออ
757
คันแม่น
87
875นี่อยู่ในหน้าผากเพิ่นน่ะ
เออ
อืม
แล้ว
แสงมันพุ่งออกมาบัดยายรวยแนมไปยายรวยก็แนมเห็นเลขน่ะ 875
ยังทันเลยโค้งสุดท้าย
อืม
875นะท่านผู้ชม
875
นะครับโค้งสุดท้ายนะครับ
จ้ะ
เป็นแสงเลยบ่ครับ
เป็นแสงพุ่งออกมาก่อนยายรวยก็แนมเบิ่ง
อืม
เป็นเลข แต่ก็บ่ฮู้ว่าสีหยังฮู้แต่ว่าแนมเห็นเป็นตัวเลข
อืม ครับ
ขึ้นอยู่ในหน้าผากเพิ่น
เห็นเป็นตัวเลขเลยบ่ต้องแปลเลยม่วน
แม่นบ่ต้องแปลเลยจ้ะ875
โค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะครับ
แต่ตัวหนังสือนั่น
ไปเรื่อยๆไปแล้วเขียน
เดี๋ยวยายรวยสิเขียนเองเพราะว่าเหมือนกับเลข0กับเลข8ก็พ้องกัน
อืมที่
แต่ยายรวยน่ะแนมเห็น875
อ๋อตัวเลขที่เห็นในความฝันอ่ะ
ว่ามันสิเป็นตัวแบบใด
จ้า
นะครับผม
จ้าแม่น
อ่า
อยู่สีแดง
ยายรวยก็เลยต้องสิเขียนให้
ตัวนี้คือเพิ่ม
FC เบิ่งเนาะ
ครับผม เพิ่มในโค้งสุดท้ายนะครับ
เพราะว่า มันเป็นจังซี่น่ะนะมันเหมือนเลข0
มันสิเป็น 00บ่
อืม
ก็นั่นล่ะมันเป็นเลข0มันก็คือเลข8น่ะนะมันอาจสิเป็น07หรือ08ก็ได้
อืม เออ
อืม
แต่ว่าเลข7นี่
มันเป็นตัวจั่งซี้อยู่หน้าอยู่
แม่นจ้ะแต่เลขทางหน้านี่ก็คือจังซี่
อืม แดงจึ่งครึ่งเลยบ่ครับในความฝัน
จ้ะการนี้ก็บ่แดงจากความหมายว่าเห็นมันเป็นแสงเป็นตัวหนังสืออยู่ในหน้าผากเรา
อืมเห็นแบบนี้ อืม
แสงมันบูบลงอะแหมพอแต่แสงออกมาอยู่เลยก็เงยขึ้นเบิ่งพอแต่แสงมันเสียก็เห็นเป็นตัวนี้
อืม ยายรวยคิดว่ามันสิเป็นศูนย์บ่
ก็เว้าให้ FC เพิ่นฟังนำนะ
075
ก็เป็น0ก็เป็นไปได้
แต่ยายรวยน่ะว่า เพราะว่า 8มันเหมือนเลข0น่ะนะ
0
อืม
075ก็ได้
จ้า875ก็ได้
875ก็ได้ 075ก็ได้
875ก็ได้
นี่ยายรวยเห็นจังซี่ล่ะจ้ะ
งามๆเลย
อืม
ครับผม
บ่ต้องแปลเลยจ้ะโค้งสุดท้ายก็75ยายรวยก็มีอยู่แล้วแต่เก่า
นี่ดิ
จ้ะ
อืม75ก็มีอยู่
แม่นอยู่อ๋อ
จ้ะ75ที่เพิ่นกระซิบบอกยายรวยว่าหาใส่
อืม
แต่75นี่
งามๆเลยท่านผู้ชมนะครับผม โค้งสุดท้ายของยายรวยนะครับ
บัดเลข8นั่นก็กลายเป็นเลข3ก็ได้เด้อจ้ะ375ก็เหมือนมีคือเก่าจ้ะ
มีแล้ว
อืม
8กับ3ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับผม
แต่มีเลขที่ยายรวยคิดมักในใจบ่ นี่อยู่ในนี่นี่
57
57นี่คือมัก
แม่น
แม่นบ่อืม
ชอบ
ยายรวยมัก57
5775ตำลาวได้บ่ครับมื้อแลงมื้อนี้วันจันทร์
มื้อนี้วันจันทร์
เออเป็นหยังเออๆเหมือนว่าจะ
ถึกมื้อตำลาวอีกเหรอ
จ้ะก็สิ87แหน่อิหยัง85แหน่ไปจั่งซี้เนาะอีต่อโค้ง
8785เนาะ
จ้ะเอาโค้งสุดท้ายนี่
เอาเป็นโค้งสุดท้ายเที่ยวเพื่อนบ้านเย็นนี้นะครับผม
จ้ะ87 85ก็ได้นะเพราะเอาตัวโค้งสุดท้ายให้เพิ่น
แม่นครับ อืม ฝันอันนี้มีแต่มีโชคว่ายายรวยว่าคิดว่า
กานี่ยายรวยก็ฝันว่าเพิ่นเอาพระพุทธรูปก็เป็น8อยู่แล้วแม่นบ่
ฝันเห็นพระพุทธรูป อืม
อืม
บัดอยู่ในหัวเพิ่นน่ะแม่นบ่
อืม
ก็หัวห้า
หัวหา หรือศูนย์ก็ได้
หรือศูนย์ก็ได้ในเศียรเนาะ
เออ
ในเศียรนี่
เสีย
เออ
แบบแปลละเอียดยิบเลย
เศียรของเพิ่น ก็แปลเข้านี่นะ
หัวหาเศียรเศียรก็
อืม
เศียรก็ได้
เศียรสิเป็นศูนย์ก็ได้เป็นสี่ก็ได้สองก็ได้
เศียรศูนย์ก็ได้เป็นหัวห้าพระพุทธรูปหัวเพิ่นเนาะเศียรเพิ่นก็เพิ่นก็เป็น8
แต่เพิ่นก็มาเฮ็ดให้เห็นเป็นตัวเลขเอาล่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเป็นตัวเลขยายรวยก็เลยบ่แปลไปไกลก็
บ่ต้อง ก็บ่ต้องแปลดอกมันเห็นชัดเจนปานนี้3ตัวพู้นเนาะ
จ้าแม่น จ้า แม่น
ฝันเห็นเลข3ตัว
จ้า
โอ้บ่ต้องแปลดอก FC
ปัง
จ้า
บ่ได้ใช้
เด้องวดนี้
ก็ให้อันยายรวยก็ภาวนาว่าให้เข้าเพราะว่าเอาเขาเพิ่นเอาเขามาให้
อันนี้เลย อืม
สามศอกเนาะ
เริ่มจะดีขึ้น
จ้าเริ่มสิดีขึ้นบัดเพิ่นก็ว่าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าการนี้
ปังๆ
เลข3เนาะก็คือเลข8นี่เนาะ
อืม375นะครับ
875นี่ก็คือเลขเก่ายายรวย
อืม
แม่น
ก็คือบ่หนีไปไส
375เลขเก่า
จ้า375 875คือ 8กับ3ก็ตัวเดียวกัน
ครับ แม่น
แต่ลืมไปแล้วเลข8นี่ล่ะมันเป็นคือเลขศูนย์นี่ล่ะ
อะ
จ้า แต่เลข8 มันก็คือเลข0
ให้ระวังเอาเด้อครับ
พิจารณาเอา
พิจารณญาณ
พิจารณาซอยกันนะจ้ะ
มักตัวใดก็จั่งค่อยเอาบ่มักก็บ่ต้องเอาเนาะ
แม่นค่ะ แม่นจ้ะ
ครับผม
ถ้าสิตามไปหลายตัวก็บ่ทนตามแหละมัน
แม่น
แม่น
หลาย
จ้ะมันหลาย
ก็คือเอาแค่ๆนี่แหละโค้งสุดท้ายเรานี่แหละ
กะจังไดก็คือเก่าเลขยายรวยนั่น573นั่นก็375เนาะ
แต่ตัวที่ว่า 72กับ
ครับ
ก็คืออย่าลืม
57 กับ46นี่คือ
จ้ะ
เนาะ
ห้ามลืม
แม่น ก็ห้ามลืมบัดยายรวยก็สิ
ครับ
อันนี้ ก็สิวงให้นี่ล่ะจ้ะตัวนี้เพิ่นให้ที่แรกเลยเนาะ
อืมวงเอาตัวที่แรก
ตัวที่แรกที่วงให้
แม่น
ตัวนี้ไผกระซิบ
อืม
เพิ่นมีคนมาเพิ่นมากระซิบให้
อืม
กุมารอิหยังเกาะกุมารน้อยเหล็กไหล
อันเทวดาน้อย
กุมาร เทวดาน้อย
เทวดาน้อยเหล็กไหล
เทวดาเหล็กไหลน้อย
เหล็กไหลเทวดาน้อย
จ้า
อืม อ่ะตัวนี้คือต่องวดเฮาก็ได้
จ้าต่องวดเฮา
วงกลมให้ 72กับ 57นะครับท่านผู้ชมครับเห็นแล้วก็แคปไว้เลยนะครับผมเป็นแนวทาง
จ้า จ้า บัดตัวนี้ก็คือโค้งสุดท้าย ก็บ่หนีไปไสจ้ะ
ครับ
เลข5ก็คือเลข2คือเก่า
ตำลาวเลยมื้อแลง
จ้า
มื้อแลงนี่ตำลาวยายรวยบอกว่าให้เป็น875หรือว่า75 85นะครับ
จ้า 85
อ่ะโอเคตามนั้นเนาะ
จ้า
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับผมกับยายรวยคนฝันแม่น
ค่ะ จ้า
ขอให้มีโชค
จ้าก็แปะซอยกันล่ะจ้ะ
ขอให้ปังๆ <laughs> แปลสุดๆล่ะ
หรือเพิ่นสิอาจมาสื่อ
จ้า
ฮะ
เกี่ยวกับคล้ายๆให้ชีวิตของยายรวยจั่งซี้ตัวนี้ก็เราบ่รู้แต่ว่าคือเพิ่นบอกมาเป็นตัวเลขจั่งซี้ก็เราก็เลย
จ้าแต่เฮาบ่ฮู้
อ่า
แม่นจ้าเพิ่นบอกว่าเป็นตัวเลขจั่งซี้ยายรวยก็เลยเอาให้
อืม
FC เบิ่งแต่ว่ายายรวยก็บ่ได้มั่นใจเด้จ้าว่ามันสิออกหรือบ่ออกก็คือเป็นแนวทางให้ซื่อเด้อ FC คือเก่าหั้นล่ะยายรวย
ครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ
ผิดถูกก็อย่าว่ากันตามกันไปเรื่อยๆหั้นล่ะจ้ะ
ตามกันคือเก่า ครับผมอ่ะ
มีอิหยังยายรวยก็มาเล่าสู่ฟังหั้นล่ะจ้ะ
ครับผมเอามื้อนี้ก็ขอบคุณยายรวยหลายๆครับผมครับผม16 กันยายนนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับกับยายรวยคนฝันแม่นนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันทุกคนครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม
จ้า จ้า ค่ะ จ้า จ้า